อืม
ไม่ได้พากเสียงหรอก ไม่เห็นเลยเขา
มาแล้วมาแล้ว เสียงมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาเด้อเจ้าเอาเด้อฝ่าเด้อฝ่าเด้อล่ะ
แลนเด้อ
บ่ย่านที่
มาแล้วเด้อเนี่ย
บ่ย่านนะ
มาแล้วเด้อ ชุดไงชุดไง ชุดไง
เออเอาเอาเอาเลยเอาเลย ไปเลยไปเลย
ตรงนี้ต้องเอารถเข้ามาบ่เนี่ยมอไซค์เนี่ย
โอ้ยยังอ่ะ ไปเนี่ยไปคนนั้นเลยเนี่ย
เอาไว้ในตึกเลยเหรอ
เฮ้ยไปเร็วเร็วเร็ว
เอาเอาเอาถ่ายถ่าย
เอาไว้ในตึกกัน อ๋อมาแล้ว โอ้โหโห เร็วเลยพายุมาแล้วพายุมา พายุมาแล้วครับพายุมาแล้วโอ้โห ฝนแรกของปีน่าจะมาแล้วครับ เอาแม่งเด้อพายุฤดูร้อนเด้อพี่น้อง เอาเลยเอาเลย มาแล้วมาแล้ว โอ้ มาเลยมาเลยโอ้โหโอ้โห ปาด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่น้องเอ้ยเพิ่งเพิ่งพายุมาครับไป เอาเด้อเด้อท้องฟ้าพายุ โอ้ คำรามเลยคำรามเลย เออ เอาเลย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  เออ ฝนมาแห้งครับเราได้ครับพี่น้องซ้ำนี่เราได้ครับครับครับขอบคุณหลายๆที่ที่ ที่ชมคลิปไปเด้อโอ้ยานยานเป็นตะยานครับ น่ากลัวมากน่ากลัวมาก